วอลเลย์บอลชายไทยดับซ่าเวียดนามผงาดรอบชิง เขี่ยเวียดนามหล่นชิงที่ 3 พร้อมทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการชาเลนจ์คัพ 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 ครั้งที่ 4 ในรอบรองชนะเลิศ ณ สนามมหาวิทยาลัยไทเป กรุงไทเปไต้หวัน โดยทีมชาติไทยนะครับพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของปาร์คกีวอนกุนซือชาวเกาหลีใต้ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปแบบขาดลอย 3-1 เซต 20-25 25-13 25-22 และ 25-15 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะไปพบกับทีมชาติบาเลนในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ นอกจากชัยชนะดังกล่าวยังถือว่าเป็นการล้างตาในแมตช์ชิงเหรียญทองแดงในศึกซีเกม 2023 ได้สำเร็จอีกด้วย โดยในครั้งนั้นทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติเวียดนามไป 0-3 เซตนะครับ แต่ว่าในรายการนี้ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านะครับ ภายหลังจบเกมแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม พวกเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย บางคนก็ถึงขั้นไล่โค้ชนะครับ บางคนก็บอกว่าทีมชาติเวียดนามนั้นเล่นบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วบางคนก็บอกว่าทีมชาติไทยก็มีความผิดพลาดเหมือนกัน แต่ว่าผิดพลาดน้อยกว่าเวียดนามทำให้สามารถเอาชนะเวียดนามในเกมนี้ไปได้ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันแนะนำให้เปลี่ยนโค้ชด่วน จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า ดูหน้าโค้ชไม่เห็นมีแววว่าเขาจะฉลาดเลย ส่วนความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าโค้ชเป็นคนหัวโบราณเกินไป เมื่อเขาให้ผู้เล่นอย่างทวนอยู่ในสนาม ถ้าเขาฝึกไก่อยู่ที่บ้านก็ถูกต้องเช่นกัน คนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าในเซตที่ 1 ก็แค่อุบัติเหตุ ประเทศไทยได้กล่าวไว้ จากความคิดเห็นดังกล่าวนะครับ คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า ฉันแน่ใจว่าเขาทำพลาด แต่เขาแพ้ถึง 10 คะแนน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่า ก่อนแข่งทีมชาติเวียดนามบอกว่าจะกินฮอตพอตไทย แต่ตอนนี้ฉันต้องกินน้ำตาแทนน้ำ คนถัดมานะครับเขาบอกว่า โชคดีที่พวกเขาแพ้ พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะไปแข่งขันในรายการ FIVB Challenge Cup คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า แพ้ได้ถ้าชนะประโยคนี้คิดว่าสนุกแต่ไม่ใช่เลย คิดให้รอบคอบจะเจออะไรที่อับอายเพื่อนเอ๋ย ทั้งสหพันธ์ของประเทศใหญ่ภูมิภาคที่มีค่าใช้จ่ายหลายร้อยล้าน เพื่อทีมที่จะไปแข่งขันนานาชาติ จะเป็นการดีที่สุดที่จะขอให้พวกเขาพิจารณาใหม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลของทีมชาติเวียดนาม บอลแรกไม่ว่าจะเป็นทีมชายหรือทีมหญิง ก็ยังมีการเสียบอลมากเกินไป ไม่เข้าใจว่าทำไม คนถัดมานะครับเขาบอกว่าวันนี้บอลแรกแย่มาก ทีมไทยวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ เพียงเพราะเราแย่กว่า ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนั้นถึงได้รับการแต่งตั้งเป็นโค้ช ส่วนคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าไทยแค่เสิร์ฟบอลเบาๆแต่บอลแรกของเวียดนามเสียเยอะมาก ความคิดเห็นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าบอลแรกคือจุดตายของทีมวอลเลย์บอลชายคะแนนทั้งหมดสูญเสียอย่างไร้ประโยชน์ถ้าเล่นแบบนี้เจอญี่ปุ่นคงได้แค่10แต้ม คนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยชนะด้วยความพ่ายแพ้ที่น่าเชื่อถือ ความคิดเห็นคนถัดมาครับบอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนโค้ช3เซตแพ้1เซตสถานการณ์ไม่มีข้อแก้ตัว จากความคิดเห็นนี้นะครับคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ารับบอลแรกไม่ได้เพราะโค้ชโง่หรือเปล่า ความคิดเห็นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศก็โชคดีเหมือนกันแม้จะพัก1วันก็ยังแพ้ไทยที่เมื่อวานพวกเขาเล่น5เซตกับอินโดนีเซีย จากความคิดเห็นนี้นะครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าไทยเล่นดีกว่าเวียดนามจริงๆวันนี้ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย คนถัดมานะครับได้เข้ามาตอบเสริมว่าน่าเสียดายแม้ว่าผมจะตั้งความหวังไว้ที่เวียดนามว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ส่วนอีกคนได้เข้ามาตอบว่าโชคดีประเทศไทยคุณมีทีมหญิงที่ยอดเยี่ยมเวียดนามกำลังพยายามที่จะเป็นเหมือนคุณ ความคิดเห็นคนถัดมาได้บอกว่าทีมเวียดนามพิสูจน์ให้เห็นว่าการเอาชนะไต้หวันเมื่อวันก่อนเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนถัดมาเขาบอกว่าระหว่างไทยกับอินโดนีเซียเมื่อวานหลายคนดีใจที่จะได้เจอกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าภัยความมั่นบอกเจอไทยง่ายกว่าอินโดนีเซียสรุปเละ มีชาวเวียดนามนะครับได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่าเวียดนามเจอประเทศไทยอย่างน้อยก็ชนะ1เซตแต่อินโดนีเซียแพ้0-3 เซต คอมเมนต์นี้เขายังไม่ยอมแพ้นะครับ จากนั้นมีชาวไทยคนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมอีกว่าได้1เซตจากไทยที่ชนะอินโดนีเซียบางทีคุณอาจจะชนะ1-2 เซตจากอินโดนีเซีย ชาวเวียดนามได้ตอบกลับว่าหมดหวังเมื่อเวียดนามพบกับอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมานะครับเขาบอกว่าดูจากการรับบอลแรกแล้วฉันอยากจะโยนโทรศัพท์ทิ้งคนถัดมาครับผมว่านัดนี้แพ้เพราะผิดพลาดเยอะเองจิตวิทยาเยอะเกินไปสไตล์การเล่นของไทยไม่ค่อยดีนักแค่ผิดพลาดน้อยกว่าจึงสามารถเอาชนะได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับได้บอกว่าน่าอัปยศได้พักมากกว่าคู่แข่ง1วันเพราะเมื่อวานพวกเขาเล่นไป5เซต ชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่าเมื่อวานไทยกับอินโดนีเซียไม่เห็นทีมเวียดนามมาดูเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อไรสหพันธ์จะหาโค้ชชั้นสูงเจอ คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดโค้ชนะครับโดยเขาบอกว่าหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามควรทบทวนการเลือกโค้ชและผู้เล่นไม่ต้องไปไหนไกลเพียงแค่เข้าไปที่แฟนเพจวอลเลย์บอลและ YouTube เพื่อเลือกโค้ชผู้เล่นคนเก่งซ่อนตัวอยู่หลังคีย์บอร์ดพยายามให้มากขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้านปากชาวเวียดนามคนถัดมานะครับได้แสดงความคิดเห็นว่าฉันไม่คิดว่าระดับสโมสรจะเล่นกับทีมชาติไทย คนถัดมาบอกว่าจริงๆผมคิดว่าโค้ชมีแผนน้อยมากกัปตันยังไม่ตะโกนและให้กำลังใจผู้เล่นในสนามผมเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาทำคะแนนได้พวกเขาจะมีท่าทางที่ยั่วยุฝ่ายตรงข้ามดังนั้นผู้เล่นจึงต้องทุกข์ทรมานจิตใจ คนถัดมานะครับก็บอกว่าโดยทั่วไปแล้วเวียดนามมักจะแพ้ในแมตช์แบบนี้คู่ต่อสู้คุ้นเคยชนะมาหลายครั้งแล้วแต่ในช่วงเวลาที่สำคัญมักจะมีบางสิ่งที่ขาดหายไปให้สามารถเอาชนะได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาบอกว่าการเจอกับทีมชาติไทยและอินโดนีเซียในนัดสำคัญพวกเขาจะแพ้ทุกครั้งไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ด้านบนเช่นนี้ คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่านัดชิงเหรียญทองแดงซีเกมครั้งที่32นัดล่าสุดเวียดนามสามารถเอาชนะไทย 3-0 เซตทำไมบอกว่าแพ้ทุกครั้ง คนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าเช่นเดียวกับในวงการฟุตบอลทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของปาร์คฮังซออยู่เหนือกว่าทีมชาติไทยทุกครั้งในการจัดอันดับแต่ทุกครั้งที่เจอกับไทยในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการพวกเขาแพ้แต่ก็แพ้อย่างน่าชื่นชมแม้โค้ชจะพูดอย่างไรก็ตามเจอทีมไหนก็เหมือนกันหรือแค่ชนะ 1-0 ในสนามก็ชนะแต่ก็ทำไม่ได้ ชาวเวียดนามคนถัดมาครับเจอไทยหรืออินโดนีเซียก็แพ้อีกเช่นกันแม้จะอยู่อันดับเหนือกว่าก็ตาม คนต่อมาบอกว่าแต่จริงๆแล้ว2ทีมนี้เข้าร่วมการแข่งขันหลายรายการโดนหักคะแนนไปเยอะและระดับสูงกว่าเวียดนาม2ทีมนี้ยังแข็งแกร่งกว่าเรามากสู้ๆทุกคนหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะแซงหน้าพวกเขาได้เหมือนที่ทีมฟุตบอลหญิงทำและทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อความพ่ายแพ้ของทีมวอลเลย์บอลชายนะครับต่อทีมชาติไทยของเราทำให้ไปชิงที่3ส่วนทีมชาติไทยก็สามารถเข้าไปชิงที่1ได้นะครับกับทีมชาติบาห์เรนซึ่งจะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในวันที่15กรกฎาคมนี้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ